สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ICE PRATYA Channel นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online สี่กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็มากับนักเตะหนึ่งในหัวหอกของบาร์เซโลนาเนาะเป็นปี ยี่สิบ ยู ซี แอล เนาะเป็นบวกแปดก็เดี๋ยวเราไปดูที่ stat กันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นค่าพลังที่เลเวลห้าเนาะแล้วก็อยู่ใน full บาซ่าเรียบร้อยก็บวกมานิดหน่อย ก็สำหรับเลวันดอฟสกี้ ยี่สิบ ยู ซี แอล ก็ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เนาะก็สูงกลางๆอ่ะน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบ ก็พอดีพอดีหน่อย พอเบียดได้นิดๆหน่อยๆก็มาดูที่ stat ก็จะเป็นจบสกอร์เนาะเด่นๆเลย หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้คือเลเวลห้าเนาะแบบบวก full แล้วด้วย ก็เตะลูกโทษ ยืนตำแหน่งเนี่ยเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะ เป็นตัวที่แบบยืนหาตำแหน่งได้ดีเลยแหละ ก็เด่นๆอีกก็จะมียิงโค้งที่เกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะก็ควบคุมบอลเนี่ยสมดุลล้มยากหน่อย แล้วก็เรื่องโหม่งบอลก็เกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ เลย แข็งแกร่งควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คือแบบโดนเขากดดันอยู่ในกรอบเขตโทษก็แบบจบได้ยังเฉียบคมเหมือนเดิม ไม่หวั่นไหว ไม่กระโตกกระตากอะไรประมาณนั้น ก็ปีนี้จะไม่มีพลังแฝงที่เป็น power header นะที่ผมเลือกมา เพราะว่าปีอื่นที่มี power header มันจะราคาแพงละ แล้วก็ความเร็วสปีดต้นอะไรมันก็กลางๆอ่ะ พอวิ่งได้นิดๆหน่อยๆ เวลาแบบจังหวะทะลุช่องอย่างเงี้ย ก็มาดูที่โค้ชก็ใส่แทรกซึมไป แล้วก็เบียดหาเหลี่ยมเบียด แล้วก็การยิงในกรอบเขตโทษ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า โอเค มาดูจังหวะนี้ บอลอยู่ที่เมสซี่ วิ่งมา วิ่งมาให้เลวาน เลวานยังไงต่อ เลวานให้น้องลี ส่งไป น้องลียิง โอ้โห ติดเซฟ จังหวะประมาณนี้แหละ เลวานจะชอบแบบมาเติมเพื่อนในจังหวะที่แบบน่าจะเติมอ่ะ เพราะว่าค่ายืนตำแหน่งเขาก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆเนาะ มันก็สมกับค่ายืนตำแหน่งหน่อย โห มาจังหวะนี้บอลอองลีแล้ว โอ้โห ประตูนี้แอสซิสต์โดยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เนี่ยแหละลูกส่งก็พอทำได้ มาที่จังหวะนี้เปิดตีตัดบอลได้ ส่งมาให้ลากิติต ลากิติตยังไง ให้เลวาน เลวานเห็นเพื่อนแล้ว โอ้โห ทะลุช่องมาแล้ว อองลี อองลี เบียดนิดนึง ขอไปหน่อย โอ้โห ไปไม่ได้ มาดูจังหวะนี้บอลอยู่ที่เบลดิน ส่งมาให้เลวาน เลวานยังไง เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงหน่อย เลี้ยงล็อกไปล็อกมา ล็อกไปล็อกมา ให้เมสซี่ ยิง โอ้โห ปั่นโค้งสวยๆไป พูดถึงการเลี้ยงบอลของเลวานเนี่ย เลวานจะเป็นตัวที่แบบพอเลี้ยงได้นะ แต่เลี้ยงจะไม่ค่อยคล่องอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันไม่มี skill การเลี้ยงบอลเลยอ่ะ มีแต่พวกจบสกอร์ ยิงปั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี skill การเลี้ยงบอลมันก็เลยแบบการเลี้ยงบอลอาจจะดูเก้ๆกังๆในบางจังหวะเนาะ บางจังหวะก็แบบเลี้ยงบอลห่างเท้าเกินไปมาดูที่จังหวะนี้ อองลี ชาบี้ เปอร์ตี อองลีทีนึงเลวานชี้แล้วทะลุช่องมาเลวานยังไงยังไงพลิกเท้าซ้ายยิงปั่นเรียบร้อยครับคมๆไปซ้ายห้าขวาห้าเนี่ย เร็วสำหรับเลวานเนี่ยคือแบบพอไว้ใจได้เลยนะเท้าซ้ายถึงแม้แบบบางจังหวะมันจะแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเท้าขวาแต่เท้าซ้ายก็พึ่งได้อะเพราะว่าบางปีมันซ้ายสี่มันยังเวลาปั่นมันแบบเป๋ๆหน่อยมันไม่ค่อยคมอ่ะถ้าซ้ายสี่อ่ะซ้ายห้ายังพอแบบเรายังหวังพึ่งได้ไงเหมือนแบบเท้าขวาอีกข้างที่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันเอาแบบเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แล้วกันเท้าซ้าย มาดูจังหวะนี้บอลอยู่ที่ลากิติต ลากิติตส่งมาให้เมสซี่เมสซี่วิ่งไปวิ่งไป ดูเลวานเลวานชี้อยู่ตรงนู้นเลวานโอ้โหบอลมาถึงเลวานโอ้โห จักรยานกลางอากาศเมื่อกี้เขาเซฟได้นะแต่เหมือนบอลจะแรงเกินไปจนแบบหลุดมือเข้าไปอ่ะดูภาพช้าอีกทีหนึ่งโอ้โห มาดูจังหวะนี้ เปิดตีเปิดตียังไงอองลีวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ยิงโอ้โหบอลหลุดลงมา เลวานยึกยักโอ้โหยิงโอ้โห ขนาดโดนบังไว้แล้วแบบยังยึกยักและยังยิงลอดผ่านมาได้อะมาดูจังหวะนี้ เปิดตีเห็นช่องแล้วเลวานยังไงโอ้โห ยิงลูกเลียดแรงๆเข้าไปหนึ่งทีคมจริงๆเลยเข้ามุมพอดีเลยมาดูจังหวะนี้ เลวาน ยังไงอองลีลากิติดยังไงส่งมาให้เลวานยิงเลียดไปอีกหนึ่งทีโอ้โหเข้ามุมอีกแล้วอ่ะเฉียบขาดจริงๆเลยเลวานยิงฉีกยิงปั่นยิงไกลยิงแรงยิงได้หมดเลยอ่ะแล้วมาดูจังหวะนี้โหยึกยักกันอยู่ริมเส้นแสดงว่าต้องมีเปิดเนมาเปิดมาให้เลวานมงโอ้โหมงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปปฏิกิริยาผู้รักษาประตูไม่ทันเลยอ่ะมาพูดถึงความแข็งแกร่งของเลวานกันหน่อยเลวานเนี่ย มันถ้าเหลี่ยมพอแบบบังบอลบังไม่นานอ่ะพอเบียดแล้วบังได้นะแต่ถ้าครองบอลนานๆหน่อยอ่ะอาจจะเสียบอลได้เพราะว่าเลวานเป็นตัวที่ไม่น่าจะครองบอลได้นานเท่าไหร่จะเป็นตัวที่แบบทำชิ่งและทำช่องมากกว่าเขาเป็นตัวที่แบบไม่น่าจะเลี้ยงบอลไว้ได้นานได้แต่เรื่องจบสกอร์นี่ค่อนข้างไว้ใจได้เลยเลวานนี่เป็นตัวที่แบบ จบสกอร์โอเคเลยร้อยสามสิบรวม full team บาซ่าเลยเรียบร้อยก็ไม่แย่แต่ราคาประมาณแสน M นะผมว่ายังสูงไปนิดเพราะว่า stat overall แค่ร้อยสิบห้าไงก็น่าจะประมาณแบบสัก แปดหมื่น เก้าหมื่น กำลังโอเคแต่นี่ผมอยากใช้ไงมันสองเท้าแล้วทำ full บาซ่าด้วยก็เลยเอามาใช้ก็สำหรับเลวาน ยี่สิบ ยู ซี แอล สำหรับผมก็ สำหรับส่วนตัวนะให้คะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบแล้วกัน ตามความชอบ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็อยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้ผมจะได้รู้ว่าอยากดูกันแนวไหนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
End up alright, just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you